คู่นี้นะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับอย่างคู่ของบุ๋นเปรมนะครับกับซีรีส์นะครับเรื่องนี้เลย
อืม
Revamp Series นะครับที่นำทั้งคู่นะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยกันนานมากนะครับว่าเมื่อไหร่จะได้ดูกันสักทีเพราะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับภายใต้ค่าย GMMTV นะครับเมื่อปี 2024 นะครับที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชม แล้วก็ล่าสุดนะครับที่ผ่านมาพี่บุ๋นกับน้องเปรมนะครับก็มีแบบว่าเวิร์กช็อปกันนะครับแล้วก็มีการแบบว่าไปเรียนแสดงทั้งคิวบูนะครับให้ผู้ชมได้ดูการมีภาพออกมานะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคุณผู้ชม 11 มีนาคมนะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับเปิดกล้องถ่ายทำนะครับ Revamp Series นะครับอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมบอกเลยว่าทุกคนตื่นเต้นนะครับรวมไปถึงนี่เลย นักแสดงก็ตื่นเต้นนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับอย่างพี่บุญนะครับเขาบอกว่าตื่นเต้นมากนะ
ใช่แล้ว อืม
กองนัดมาเที่ยงแต่ว่าเขามาตั้งแต่ 10 โมงเช้ากันไปเลยคุณผู้ชม
ตื่นเต้นไหมล่ะ
ตื่นเต้นมากรวมไปถึงมีการโพสต์ผ่าน X นะครับว่าเลยนี่เลยตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นอ่ะนัดกองเที่ยงมาถึงกอง 10 โมงคุณผู้ชมแล้วมีการแฮชแท็กนะครับชื่อของซีรีส์นะแล้วก็มีอีกข้อความนะครับคุณผู้ชมนี่เลยวันนี้เปิดกล้องนะครับ Revamp นะครับ Q1 แล้วก็ปุ๊บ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 ตื่นเต้นจริงๆนะ
นี่ ใช่ตื่นเต้น
เชื่อว่าแฟนๆก็ตื่นเต้นนักแสดงก็ตื่นเต้นนะครับแฟนคลับก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าแฮชแท็กนี้นะมาแรงมากครับแต้วขึ้นนะครับเทรน X เป็นอันดับที่ 1 กันไปเลยคุณผู้ชม ดีงามทุกคนรอคอยไงเพราะว่าแค่
ดีงามมาก
teaser ที่เขาปล่อยออกมาใช่ไหมในปีที่ผ่านมาก็อยากดูแล้วรวมไปถึงอย่างที่บอกไปก็มีการไปเรียนการแสดงไปเรียนคิวบู๊เกิดขึ้นทุกคนก็รอคอยว่าเรื่องนี้ต้องจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ก็ถือฤกษ์ดีนะครับเปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมแน่นอนเรื่องนี้นะเรื่องราวก็น่าสนใจมากนะครับแต้วเป็นเรื่องราวนะครับของปันนะครับที่รับบทโดยเปรมนะครับ
ใช่ อืม ค่ะ
โดยเขานะครับได้ว่าจ้างนะครับให้ไปซ่อมแซมภาพที่แกลเลอรี่แห่งหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าการไปเยือนที่แกลเลอรี่ครั้งนี้ใช่ไหม
ค่ะ
บอกเลยว่า ยากนะเพราะหนุ่มปันที่รับบทปุ่นเปรมใช่ไหมครับ
น้องเปรม
ใช่ต้องหาคำตอบว่านี่มากมายแล้วเขานะครับต้องชุบชีวิตแวมไพร์ตนหนึ่งนะครับซึ่งรับบทโดยน้องบุญนะครับกับบทรามิวนะคุณผู้ชมทายาทคนสุดท้ายของตระกูลแวมไพร์ที่บังเอิญนะครับบอกเลยว่าเป็นบังเอิญที่จุดเริ่มต้นเนี้ยทำให้เกิดเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นคุณผู้ชมเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องน่าดูมากมาย
อืม ค่ะ ใช่ คือหลายคนรอกันนานมาก คือจริงๆ เราก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์น้องบุญน้องเปรมตั้งแต่แบบโอ้อยู่ค่ายเก่า
ครับ
แล้วก็น้องก็พูดถึงโปรเจกต์แวมไพร์มาตลอด เพราะว่า พี่บุ๋นเขาชอบแนวแวมไพร์แล้วก็อยากทำมาตั้งนานแล้วก่อนที่จะมาเป็นชื่อนี้เนาะถ้าย้อนกลับไปก็นานจริงๆแล้วก็มีการแบบกว่านู่นนี่นั่นเสร็จพอน้องมาอยู่ภายใต้แบบทั้งคู่เนาะอยู่ภายใต้แบบ
ครับ อ่า ครับ
GMM ค่ายใหม่ก็มีการเปิดตัวนะคะทั้งเหล่านักแสดงที่ตามมาสมทบอะไรนู่นนี่นั่นก็อย่างที่เห็นคือแฟนคลับก็รอกันมานานเพราะมันนานมากจริงๆแต่ว่าน่าจะรอ2 ปี 3 ปีได้อันนี้คาดการณ์อันนี้คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะคือรอกันนานมากจริงๆก็แบบเย้ตอนที่เห็นแบบแฮชแท็กใน
โอ้น่าเหมือนกันนะ
X ก็รู้สึกโอ้ยดีใจแทนแบบบุ๋นเปรมด้วยในที่สุดถ่ายสักทีใช่
มาแล้วคิวหนึ่งแล้ว
ใช่รอมานานมากเพราะเราก็เอ้ยแอบเป็นกำลังใจให้น้องแบบโอ้รอมากแบบอยากเห็นการแสดงของน้องเพราะคิดถึงผลงานการแสดงของน้องจริงๆ
ครับ อ่า
นะคะก็ฝากแฟนๆติดตามและเป็นกำลังใจกับทั้งคู่ด้วยรวมทั้งนักแสดงทุกคนเชื่อว่าเต็มที่แน่นอนแล้วก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะคะเพราะว่าแค่พล็อตเรื่องก็น่าสนใจแล้วเป็นเกี่ยวกับแวมไพร์ซึ่งก็มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆแหละมากมายก็ปรับบทเพื่อให้มันสนุกเข้มข้นมากขึ้น
ครับ
รอติดตามแล้วกันว่าเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่